โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thundercast Gaming คุณอยู่กับผม Paper นั่นเอง ในเกมที่มีชื่อว่า Batman Arkham Origins นะครับผม อ่า โอเค มากดสตาร์ทกันเลยนะครับ โอเค เอาสล็อตแรกนะครับ Mode Story New Game Normal Subtitle His เอ่อ ความสว่างปรับหน่อย โอเค มีมันมี normal hard normal พอครับ start <coughs> นี่น่าจะเป็น Bat Hound นะครับ ถ้าใครดูเคยใครเคยดูเรื่องแบทแมนก็น่าจะรู้ดีอยู่นะครับ ว่ามันโคตรเท่เดินมาอย่างกับพระเอก ก็พระเอกอะครับ <laughs> นะครับ คนนี้ก็คือบรูซเวย์นนั่นเองนะครับผม
Police and emergency services are urging Gotham residents to stay off the roads and in their homes tonight in light of the severe winter storm.
ตำรวจ กับเอ่อ ตำรวจ กับ อ่าอะไรนะดับ เพลิงเขาเรียกอะไร
No man is an island, Bruce.
นะ
You've been back for almost two years now. You can't expect me to believe that Gotham's most eligible bachelor is spending another Christmas alone.
Emergency อ่ะ เออ
You just ran out of time.
ในคืนนี้ เอ่อ อาจจะมีคนโดนฆ่าในคืนคริสต์มาส
Commissioner Loeb, any comment on the rumor that it wasn't actually the cops who captured Mister Day?
เอ่ อ อาคิบดีโรชครับผมขอสัมภาษณ์
There is no such thing as a Batman. Captain Gordon! Captain Gordon!
เอ่อ จะไม่มีคำว่าแบ็กแมนนะครับ
All units, all units, code ten at Blackgate Prison. Communication is down. Possible two eleven.
เอ่ อ
Delta six four en route.
Dispatch five nine. Confirm code ten. This is a breakout.
เอ่อโค้ดผู้ต้องหา
Suspect identified as Black Mask.
ขอย้ำ
Repeat, code ten suspect is Black Mask.
เอ่อ ขอย้ำว่า
Commissioner Loeb is being held captive.
ผู้ต้องหาคือแบ็กแมส
Repeat, Commissioner Loeb is seven oh one.
นะครับ ถ้าผมแปลช้าก็ขออภัยเพราะว่าผมยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับอ่าใส่ชุดแล้วโอ้โคตรเท่ Batman Arkham Origins นะครับ
You do realize it is Christmas Eve, sir?
คุณจะไป จริงๆเหรอครับ คุณจะไปจริงๆเหรอครับท่าน นี่มันคริสต์มาสอีฟนะครับ นี่มันคริสต์มาสอีฟนะครับ ขอโทษทีมันตื่นเต้นครับ อยากเล่นอยากเล่น อยากเล่นมากเลย เย่เย่เย่ไปแล้ว ไม่ทันแล้ว ลงไปแล้ว เปิดตัวโคตรเท่ ตุ่ม ไอ้ยะ
Looks like Black Mask entered the prison here. I need to find Commissioner Loeb before it's too late.
แบทแมนจะต้องอยู่ที่นี่แน่นอน เรามีหน้าที่เข้าไปช่วยเอ่ออธิบดีโลบโลบนะครับโลบโอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่เกม Batman Arkham Origins นะครับผม โอเคมา อย่าเสียเวลาครับ ไปเล่นกันเลยกด walk นะครับ analog เพื่อ walk โอเค กด อาร์ ที เพื่อหมอบอ่าโอเค คานเข้าไปครับ กด A ค้างเพื่อวิ่ง อ่า จัดไป
Thing is, you ain't gonna live to find out. Sorry, Gordon. Black Mask
นี่ครับ นี่ครับ
no loose ends lying
ก้ม ก้มก้ม
What are you waiting for? No, please.
ไม่ ขอร้อง อย่า อุ้ย โอ้โห ตบเลยอย่างนี้เลยเหรอ
What is that?
นั่นอะไรอ่ะ
Behind you.
นายดูนั่นสิ นะ
Expect me to fall for that?
แกจะหลอกฉันกันเหรอ
Original.
อ้าวหันมา เอ้ย เจอแล้ว ไอ้บ้า เอ้ย กดไว้เอ้ย เคาน์เตอร์ อือหือ อุ้ย เกือบไปแล้ว บีบ บีบคอจับทุ่ม ซูเพก อือหือ สุดยอดจริง อุ้ย
No, stay away!
ไม่ ออกไปห่างๆนะ
Go!
อุ้ย อย่าทำ อย่าทำ อย่าทำ
Don't hurt me!
อย่าทำ เอ่อ อย่าทำฉัน
Ugh. Oh.
เอ่อ
I heard the rumors, but
อย่าทำฉัน
you,
นี่
you're, you're not supposed to be.
Who tore this place apart?
ฉันเคย ได้ยินข่าวนายอยู่ เอ่อ ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก
I don't know what it is. It's huge.
ฉันไม่รู้มันตัวอะไร แต่
Where is Black Mask?
ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไร แต่มัน ตัวใหญ่มาก
I don't know. He's here for Commissioner Loeb.
ฉัน ถามถึงแบ็กแมท
Maybe one of his men knows where he's headed.
เออ ฉันไม่รู้ อืม ไม่รู้เหรอ มันบอกว่ามันไม่รู้นะครับ แต่ลองไปถามพวกมันดูนะครับ เผื่ออาจจะรู้ว่ามันอยู่ไหน โอเคครับ เผื่อจะรู้ว่าแบ็กแมทอยู่ไหนนะครับ โว้ห้องขังเต็มไปหมดเลย นี่น่าจะเป็นพวก <laughs> พวกผู้ก่อการร้ายที่แบ็กแมนจับมานะครับผม อ่า โอเค ลงไปตรงนี้ครับ Keep moving
These are Black Mask's men.
<clears throat>
I'll make them tell me where I can find Black Mask.
ถ้าอยากจะรู้เรื่องของแบ็กแมสก็ต้องถามจากลูกน้องของแบ็กแมสนี่แหละ Open the door ครับ อ่า เห็นยัง เฮ้ย เฮ้ย อือหือ strike strike เอ้ย กด กด X เพื่อ strike นะครับ อืม strike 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 เฮ้ย อือหือเคาน์เตอร์ทัน เฮ้ย เคาน์เตอร์ หืมเกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบ โอ้โห อุ้ย เคาน์เตอร์ ทำไม จะทำอะไร จะทำอะไรเอ้ย เคาน์เตอร์ทัน อือหือจะทำอะไร ติดมุม ติดมุม ใจเย็นดิ ใจเย็นดิ อันนี้จะจะทำอะไร จะทำอะไร เฮ้ย โอ้โหเกือบแล้ว เกือบไปแล้ว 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 มา อีกตัวหนึ่งเหรออืมเคาน์เตอร์ อืม ถีบ ไอ้ยาไหน ลูกน้องมันอยู่ไหนวะ อยู่นี่เหรอ มานี่
Where's Black Mask?
<coughs> แบ็คแมสอยู่ไหน
I'm going to make you talk.
ฉันไม่บอกแกหรอกนะ
How much pain you endure before that is in your hands.
ฉัน มีเวลาคุยกับแกไม่มากนัก นายต้องบอกฉัน
I don't have time for this.
ไอ้โง่เอ้ย
Okay, okay.
เวลาใกล้หมดแล้ว โอเค โอเค
Execution.
เขาอยู่ที่ห้อง เอช คิว Execution
Smart move.
อยู่กับโลบ
Now you get to take a nap.
โอเค ฉันจะไป ก่อนอื่นแกนอนหลับไปก่อนนะ นะครับ ผมอาจจะแปลช้านิดนึง เพราะว่าพูดไม่ทันมันนะครับ <laughs> เฮ้ย อะไร
A drone. That doesn't belong here.
โดนนี่มาอยู่ตรงนี้ได้ไง
Wonder who's controlling it.
เอ้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไง แล้วใครเป็นคน control มัน ใครเป็นคน control โดรนครับ เอาแน่พังกระจกอีก อุ้ย เอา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 โอ้เก้าอุ้ย อืมเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์กันเลย อืมจะทำอะไร จะทำอะไร ไม่ได้กินหรอกครับ จะทำอะไร หืมเฮ้ย เคาน์เตอร์ เกือบ กระโดดถีบยอดหน้า กระโดดถีบยอดหน้า อืม จะทำอะไรอีก คนนึงไม่รู้เรื่องซะแล้ว นี่ใคร เอ้า มองไม่เห็นมุมกล้อง อืมมองไม่เห็นมุมกล้อง อ้าว แล้ว นี่เขา
This gate is blocking my way. I need to grapple up and over it quickly.
อืม กด Tab เพื่อใช้สลิงเหรอ grapple กันนะครับ กด Tab เพื่อใช้ เอ้ย กด กด อาร์ บี ไม่ใช่กด Tab พูดผิดนะครับ โอเค ไหนวะ อ๋อ โอเค ประตูนี้นะครับ โว้ใครวะน่ะ ขอร้องละอย่าทำอะไรฉันเลย
You do what he says.
อืม ฉันอยากจะทำแกเต็มทนแล้ว แต่แบ็กแมสสั่งไว้ อุ๊ย ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ
Talk like that's what got you into this mess in the first place.
อุ้ยว้าวเห็นมาแล้วเอ้ยแน่นชุดนี่หว่าโอ้โหเคาน์เตอร์เลยเคาน์เตอร์เลยตึ๊ด
He's wearing body armor.
ทำไมทำ อะไรจะทำอะไรจะทำ อะไร ก
Knocking him off balance with my cape will expose him to my attacks.
ด B แล้วก็ X ครับไอ้ยะ ไอ้ยะสิบหมัดโอ้โหทำอะไรอ่ะโอ้โหกระทุ้งท้องจุกเลยจุกเลยใครเข้ามาพีซพีซแถวนี้ครับกลัวแหละกลัวมนุษย์ค้างคาวแหละครับอื ครับเราเป็นคนดีครับเราไม่ทำเขาไป เราคือ เจ้าชายแห่งรัตติกาล กดแท็บ มีทั้งหมดสี่คน มีทั้งหมดสี่คนไม่มีอาวุธนะครับ โอเค เอ่อเซตบูมแมลงบูมแมลงกันไหนวะอันไหนวะบูมแมลงนี่ใช่ปะ อ่า บูมแมลงกด อาร์ บี นะครับเอ้ยกด อาร์ ที แล้วก็กด กด แอล ที กด แอล ที แล้วกด อาร์ ที อ่าโอเค บอกให้วิ่ง <coughs> สไลด์นะครับ ต้องวิ่ง running แล้วก็ กด อาร์ ที โอเคลองดู เฮ้ย สไลด์อือหืออืมอืมโคตรเท่อืมอืม ไหนไหนเอ้ยเคาน์เตอร์ จะทำอะไรเคาน์เตอร์อีกทีนึงอือหือไม่โดนอืมเฮ้ยโอ้โห หลบไม่ทันหลบไม่ทันอืมจะทำอะไรจะทำอะไรอย่าพึ่งเคาน์เตอร์ อืมศอกเอาไปอืมเอ้ย <coughs> เออ อืมอืมไม่ได้กินไม่ได้กินกระทุ้งท้องต่อยหัว ลงไปนอนเลย
Killed.
อืม
Please, we don't want any trouble.
ขอร้อง อย่าทำอะไรฉันเลย โอ้ ครับเขากลัวเราครับ โอเคไม่เป็นไร use ปืดอืม
That area of the floor is weak. I can use my explosive gel to break through.
เอ่ อ พื้นมันค่อนข้างที่จะเปราะบาง เซตเอ่อ Emphasize N N Emphasize Emphasize gel นะครับโอเค กด แอล ที ค้างแล้ว กด
I need to hurry and use my explosive gel to blast through the weak area of the floor.
อาร์ ที ครับ อ๋อเป็นเจลระเบิดเหรอ เป็นเจลระเบิดครับใช้ในการระเบิดกด อาร์ บี ไอ้ยา โคตรเท่ งอลงมาท่าพระเอกอีกแล้ว <coughs> อืม อะไรครับ <coughs> คืออะไร ไหนดูซิ
They say crime doesn't pay.
เฮ้ย
Someone ought to check the good police commissioner's pockets, because they are lined
โห ตัวโคตรใหญ่เลย นี่ไงแบ็กแมส นี่ใช่แบ็กแมสปะ
with my money.
อ้าวนี่ไง นายพลล็อบ
And what have I got to show for it, huh?
เอาล่ะนี่ คือโชว์
My own men in the slammer? No, not no more.
ไหนดูซิ
No, tonight,
ว่าวัน นี้เรามีโชว์อะไรกัน
we're making some changes. Some big changes.
โอ้โห ตัวนั้นโคตรใหญ่เลยอะ
You're a dead man walking, Loeb!
ตัวใหญ่มากอะ ไอตัวเมื่อกี้ <coughs> โอเคครับ <coughs> อ้าวมีท่อ กด Open ครับ กด A ย้ำๆ หนักจังวะ เออ โอเคครับ ไปก้ม มุดท่อ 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 มันคุยอะไรกันวะ คุยอะไรกัน นี่ คุยอะไรกัน คุย คุยอะไรกัน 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 อีกตัวหนึ่งไอ้นี่ก็ด้วย ไอ้นี่ก็ด้วย นี่ด้วย ไอ้นี่ก็ด้วย คุยอะไรกัน เฮ้ย กด อาร์ บี เฮ้ย โอ้โห เคาน์เตอร์ ทัน ทัน เอ้ย เคาน์เตอร์ อื้อหือ ไม่ได้กิน บอกเลย โจโฉ เอา จะทำอะไร จะทำอะไร อะไรวะ โอ้โห ตีเข่า หน้านี่ยู่เลย <laughs> โอเค เฮ้ย เปิดประตูดิ เฮ้ย เปิดประตู ไม่ยอมเปิดให้ครับ อืม ไปทางไหนครับผม อื
That wall beside him is weak.
ม
If I can find a way in behind it, I can take him down safely.
เออ กำแพงตรงนั้น กำแพงตรงนั้นดูเปราะบาง โอเคครับ คงต้องใช้เจลเหมือนเดิมนะครับ เข้าทาง นี่ไง โอ้ นี่เลย เออ แบทคราวนะครับ กดยิง ปึ้ง ไอ้ยะ ดึงได้เลยเหรอ อื้อ ดึง ดึง โอเคครับ กด A ค้างแล้วก็ เอา <laughs> ไปวิ่งขึ้นตู้เฉย โอเค ลง อึ๊บ อ่า ใช้เจลครับ เจล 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 เจลระเบิด ฉีดเข้าไป ต้องฉีดเป็นลูกค้างคาวด้วย <laughs> ต้องฉีดเป็นลูกค้างคาวด้วยนะ ไม่งั้นไม่เท่ใช่ไหม อืม วิ่งไหมล่ะ วิ่งไหมล่ะ นอนเลย <coughs> นอนลงไปเลย
Any inmates with information on the whereabouts of Commissioner Loeb or Black Mask, please come forward immediately. I've received confirmation from Warden Joseph that you will be rewarded for information which leads to an arrest.
เอ่อ
Attention death row inmates. Please remain calm and stay in your cells.
เขาประกาศถึงแบทแมนนะครับผม โอเค ก็เรื่องเดิมๆ เอ่อ เขาบอกว่ากด แอล ที trap แอล ที นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ไอ้ยา ง้อ ปลา ปลาเป็นลีกินห่วงเลย อึชะ อึชะ ง้อ โอเค อันแน่ อย่านึกว่าเราจะไม่เห็น กดนี่เลย ไหน ยิง อืม ดึงมันลงมา อืด อืด อ่ะ โอเค ปีนขึ้นมาครับ นั่น นี่ไงเอ้ยนี่ไงแบ็คแมส
And he is
นั่นไงเสียงแบ็คแมส
the man.
โอ้ เขาทำอะไรกันครับ นี่แบ็คแมสแบ็คแมสไปไปจัดการมันแล้วไปช่วย โรดโลกมันชื่อโลกใช่ไหม โรด
What's all this about, Sionis?
โรด
Haven't I always come through for you?
You may have, Gillian, but uh,
เออ
things have changed.
มัน
We're starting with a clean slate, and you're not on it.
เอ อ มันพูดถึงสเลดครับผมส
What are you talking about?
เลดวิลสันอ๋อสเลด
I'm not on it! After all I've done for you.
สเลด วิลสัน เอ่ออุ้ย เออ นายทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ
Show's over, boys.
โชว์จบแล้วทุกคน ช่วยไม่ทันครับ โอเค อ่ากด อนาล็อกแล้วก็กด A สองครั้งเพื่อพุ่งออกไป เอ้า ไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
I'm too late. Commissioner Loeb is dead.
มาช้า ไป
Black Mask has a lot to answer for.
ในเอ่อ อธิบดีโรสตายแล้ว เฮ้ย โอ้โห มันบอกว่าแบ็กแมนจะต้องมีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้อื้อเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โจโฉ โจโฉ เฮ้ย ไม่ ไม่ต้อง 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 ไอ้นี่ ไอ้นี่ เฮ้ย หลบ อืม เคาน์เตอร์ ทำอะไร จะทำอะไร จะทำอะไร อืม สิบมัด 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 เอ้ย โอ้โห นี่ไง นี่ ปุ๊บ กระแทก หักแขน โอ้โห ทำไมมันดูหักแบบนุ่มนวลมาก จะทำอะไร จะทำอะไร อืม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  หัวโขก โอ้โห นะครับ ก็เมื่อกี้แปลไม่ทัน เมื่อกี้เรามาช้าไปครับผม นะครับ อธิบดีโลบไปแล้ว ตายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แบ็กแมสก็น่าจะมีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้นะครับ โอเค ไปทางไหนครับผม อืม ทางนี้ครับ วิ่งเลย อุ๊ย อะไรวะ ใจเย็นอย่าเพิ่งถล่ม <laughs> ใจเย็นอย่าเพิ่งถล่ม
I told you to grab the memory card! You
ทำไมแกไม่เก็บ memory card ทำไมแกได้โง่อย่างนี้ ทำงานช่วยมาก
It had better be.
ถ้ามันเจอ
Thing that gets smashed will be
มันก็คงเจอเราทุกคน ไอ้โง่เอ้ย นี่ไง memory card
The memory card is damaged. I should be able to recover most of the data back at the Batcave.
memory card เอ่ อ มันบอกว่า memory card ก็เสียหายอยู่นะครับ แต่ว่า เอ้ย มันบอกว่า Memory Card มันไม่โดนความเสียหายนะครับ แต่ว่าเราจะต้องกลับไปที่ แบทคาวใช่ไหมเท่าทำค้างคาวเพื่อเอาไป เพื่อเอาไปดูดข้อมูลมานะครับ โอเค ไป เอาเอาเลยเลย <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห แบ็คแมนวิ่งเลยได้ไงเนี่ย เราจะต้องมาปีน เอ้ย เสียงเสียงฮอเฮลิคอปเตอร์ อ่า เสียงเฮลิคอปเตอร์ครับ นี่ไงแบ็คแมสกำลังไปไหนก่อนวะ หิมะตกด้วย อ้าว มันส่งอะไรมาวะ อ๋อ ไม่ใช่ มารับอีก โอ้ย มารับไอ้ตัวใหญ่ จะขึ้นได้เหรอ จะขึ้นได้เหรอครับ โห ตัวโคตรใหญ่เลย จะต้องสู้เหรอเนี่ย โอ้แม่เจ้า ตัวเบอเริ่มเลย จะไหวไหมครับ ฉันนึกอยู่แล้ว เพราะ ฉันได้กลิ่นแก
I know I caught yours.
ฉันจะจับแกเอง โอ้โห จะไหวไหมเนี่ยเรา แบทแมนจะไหวไหม ดูมันขำครับ เฮ้ย อุ้ย โอ้โห เอ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วครับ เกือบไปแล้ว เฮ้ย ใจเย็น โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ โดดหลบไปก่อนครับ หลบไปก่อน จะทำอะไรอะเฮ้ย หลบ กด X เฮ้ย อื้อหือเข้าไป สิบแปดหมัด สิบแปดหมัด เอาสิบหมัดพอ อืมเฮ้ย หลบ โอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย อะไรวะนะ ส่ง ส่งลูกน้องมาด้วยแหละ โอ้ ไม่เอาสิ กดแท็บ กดแท็บ แอล ที ครับ ปา ปาลีวิมฮวง โอ้โห โดนถีบมันได้ เฮ้ย เฮ้ย เคาน์เตอร์ ไม่โดน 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 เฮ้ย หลบอ๋อไม่ทัน เฮ้ย ไม่ทัน เกือบไปแล้ว เกือบแล้ว เฮ้ย เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ อุ้ย โอ้โห หลบไม่ทันเลยอุ้ย หลบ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  หลบหลบหลบก่อน หลบก่อน หลบก่อน เฮ้ย โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว ทำอะไร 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 เฮ้ย หลบ หืม เฮ้ย นี่นะ อือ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 สิบหมัด สิบหมัด สิบหมัด เฮ้ย อือเฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย ใจเย็น โอ้ย โอ้โห อุ้ยยังงับ อือหือ กินปาก ไม่ใช่เรื่องตลก กินปาก ไม่ใช่เรื่องตลก เอาออกไป แปรงฟันด้วยนะ อืม ถอนฟันให้แล้วกัน กระโดดถีบยอดหน้า อีกทีหนึ่งเฮ้ย หลบ โอ้โห ไม่ทัน ไอ้บ้าเอ๋ย โอ้ มาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว เราปามีดลีกิมฮวงกัน ลีกิมฮวง ปามีด ปา เฮ้ย หลบ เฮ้ย จุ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 เฮ้ย โอ้โห หลบ ลูกน้องมันไม่ทัน มันอยู่ข้างๆ แล้วมันก็มาแล้วด้วย ไอ้นี่ อือหือ อือหือ เฮ้ย หลบ ไอ้ เกือบไปแล้วเฮ้ย โอ้ยกอด โอ้ เฮ้ย หลบ อือหือ อือหือ เฮ้ย หลบ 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 โอ๊ย อะไรครับ มัน มันทำอะไร โอ้โห เอาอีกแล้วแหละ มามีรีวิวห่วงก่อนอิชอิชอิชอือเรียบร้อยระเบิดเลย เอ้ากระโดดถีบหน้าอีกเลย เอาล่วงล่วงล่วง อุ๊ยแขนติดอืมเรียบร้อย
Your boss,
บอส
where's he going?
บอสแกไปไหน บอสก็คือฉันเนี่ยแหละ
You want teeth? I want answers!
แกบอกมา จะมีแบ็กแมสได้จัด Assassin นักฆ่ามาแล้วนะครับแบ็กแมสได้จัด Assassin นักฆ่ามาแล้วมันก็บอกว่า Assassin คืออะไร
At least we know he won't be ugly.
Assassin เติม S ด้วยว่ะ แสดงว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งคนครับ อย่า ขยับ
Hold it right there.
ฉันจะจับ ฉันจะจับนาย
I'm taking you in.
Not tonight.
ไม่ใช่คืนนี้ ไปแล้ว <laughs> อึ้งกันเลย อึ้งเลยดิโอ้โห
No such thing as a Batman, huh?
ไหนคุณบอกว่าไม่มีแบทแมนไง
Are you back for the night, sir?
กลับ มา
Shall I warm up Christmas dinner?
กลับมาแล้วเหรอครับท่าน
No. It's going to be a long night, Alfred.
จะให้ซ้อมดินเนอร์ดินเนอร์
I just
คืนนี้ไหม
ran into a human-shaped crocodile
ยัง ตอนนี้ฉันจะ
who told me Black Mask has hired assassins to kill me.
ต้องทำงาน ก่อนอัลเฟรด นะครับ อืม ทำงานครับ ไปที่ ไปไหนวะ เฮ้ย กด อายะ อัพได้ อัพได้ด้วย ไหนดูซิ อันนี้ combat อันนี้เพิ่ม เพิ่ม armor ครับ เอา เอาเลย นี่เลย เพิ่ม armor ครับ โอเค อ่า อัลเฟรด ว่าไง ไปที่ อันนี้คือ Bat Cow นะครับ โอเค ที่นี่คือ Bat Cow นะครับ ถ้ำค้างคาวนั่นเอง ก็เขาบอกให้ไปที่ Bat Computer อ่า อืม เสียบ memory ไปละ
Assassins, sir, as in more than one.
เอ่อ นักฆ่าเหรอ
That's right.
น่าจะมี
And you heard this from the mouth of a crocodile.
น่าจะ น่าจะมากกว่า หนึ่งคน
His name is Killer Croc.
นี่ ชื่อ Killer Croc
He's already behind bars.
โอ้โห
Oh,
เป็น Killer Croc นะครับ
I pity his cellmate.
I don't.
เมื่อกี้เพิ่งฉะกับมัน เมื่อกี้นี่เอง
Let's see what else is on the drone's hard drive.
ฉันไม่รู้
Each of them gets one of these envelopes. I need them delivered
เอานี่ไปส่งให้ทุกคน
tonight.
They're all hired killers, the best in the business.
นักฆ่าพวก นี้ถูก
Black Mask isn't messing around.
ส่งมาเพื่อฆ่าฉันโดยโดยเฉพาะนะครับ
Slade Wilson,
คนแรกสเลดวิลสัน
Deathstroke, former military, subject of a failed medical experiment.
ชื่อ เอ่อ ชื่อแฝงคือเดสโตรกนะครับ เป็นนักฆ่าฝีมือเยี่ยม
Failed, you say?
เขาเคยผิดพลาดอยู่ครั้งหนึ่ง
Garfield Lynns,
เขาจะไม่ให้มันผิดพลาดอีกครั้งหนึ่ง
aka Firefly, burns on ninety percent of his body.
นี่ Firefly
His obsession is going to be his end.
ร่างกายเขา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โดนเผา
How unlike anyone I know.
นะครับเละหมดทั้งตัว
Here's a face I don't recognize. Copperhead.
อีกคนห หนึ่ง
Strange. These reports reference a male, not a female.
Copper Red Copperhead
Fourteen escapes, huh?
เป็นนักฆ่า ฝีมือฉกาจไม่ต่างกว่าไม่ต่างจากสองคนเมื่อกี้เลย
Well, you won't forget that.
เอ้ยสามคนเมื่อกี้เลย โอ้โห แสดงว่าโคตรเร็ว
Floyd Lawton, A K A Deadshot.
เอ่อ เอ เค เอ Deadshot
Says here he's an expert sharpshooter.
ฝีมือแม่นปืน
How on earth?
สุดยอด มาก
Suspected of many assassinations.
โอ้โห
Dangerous, but reckless.
เขาไม่มีคำว่าพลาด
Street tough named Lester Buchinsky.
คนต่อไป
Calls himself
เอ่อ
Electrocutioner.
Electro Electroner
Shiva.
ชิว่า
Her skill is unmatched.
โอ้โห หน้าตาดู อุ๊ย โอ้โห อื้อหือ ธรรมดาที่ไหนล่ะ กำลังจะบอกเลยหน้าหน้าตาดูใจดี นะครับ อือหือ อุ้ย to kill to kill the bat ฆ่าไอ้ค้างคาว เฮ้ย อย่าบอกแล้ว นี่เบนเหรอ
Bane,
นั่นไง
here in Gotham.
เบน มาที่กอตแฮมแล้วเหรอ อืม วิ่งเลย วิ่งเลยสิท่า โอ้โห โคตรทรง พลัง
Why would he be taking money as a hired killer?
อืมเขาให้เงินกับไอ้พวกนี้เพื่อมาฆ่า
Is that Warden Joseph?
Must be how Black Mask got inside the prison.
แบสแมส
He uses torture for intimidation
น่าจะใช้วิธีนี้ในการเข้าไปได้ง่าย
and entertainment.
Eight assassins after your head.
ๆ โดยการทรมาน โอ้โห แม่งเอาบุหรี่จี้ตาเลยวะ
What are you going to do?
I'm going to find out who is operating this drone,
เออ แล้วคุณ จะหา
make them tell me what they know.
แล้วคุณจะ หาไอ้พวกนี้ได้ยัง
Then I'm going to find Black Mask and put an end to this.
ไง เอ อ อืม ก็เมื่อกี้อัลเฟรดได้ถามเรานะครับว่า
Sir, I may be stating the obvious here, but you do realize that since you and I are the only people who know the Batman's true identity,
แล้วคุณจะหาได้ไงเออ ท่านครับ แล้ว อย่างนี้ เอ่อ พวก assassin นี้ คุณจะไหวเหรอ
those assassins will all fail their mandate if you just spend the evening here.
ผมว่า เกรง ว่าอยากให้คุณอยู่ที่ นี่ดีกว่านะครับเพราะ
They'll put innocents in danger to attract my attention.
ว่า ฉลอง เอ่อ Christmas Eve นะครับ
I can't take that risk.
And you think it's a better idea to just put yourself in their crosshairs?
เอ่อ แบทแมนบอกว่าไม่ได้ ถ้าไอ้พวกนี้ยังอยู่ข้างนอก
There's only one person in Gotham who can get his hands on something like this.
เอ่อ กอตแฮมได้เกิด กลหนแน่ เขาบอกว่าทั่วกอตแฮม
Penguin.
จะมี
He's been tracking Black Mask.
โดรนบินอยู่นะ ครับถ้าเรา
Its next waypoint was a rendezvous with Penguin's men at Jezebel Plaza.
ตามโดรน เราก็คงจะต้องเจอ เอ้ย เราต้องตามหาเพนกวินนะครับ
I'll make them talk.
เอ้ย ตามโดรนเพื่อตามหาเพนกวิน แล้วไปถามเรื่องนี้เกี่ยวกับ ไอไปถามเรื่องนี้กับ
You're sure this is wise, sir?
เพนกวินนั่นเอง
I know what I'm doing.
โอ เค
Well, in case you change your mind and want to train tonight instead, I'll keep your training facility active.
อื ม
The Batwing is prepped and ready to take you to Jezebel Plaza, sir.
เอ่ อ ตอนนี้เราได้ mark จุด เอ่อเขาเรียกอะไร เขาบอกว่าได้ mark จุดไอ้นี่ครับ เสาสัญญาณไว้ที่พลาซ่า โอเคครับ พลาซ่าเหรอ พลาซ่าเหรอ โอเค ไปก็ได้ ไป
If you're serious about getting to Jezebel Plaza in time to find Penguin's men, you'll want to leave soon.
ไปไหนครับ ไปทางไหนครับ Jezebel Plaza โอเคครับ เราต้องไป Jezebel Plaza นะครับ แล้วนี่อะไรครับผม วิ่งดิ อืม นี่ครับ อ่ามา ไหนขอทัวร์ ขอทัวร์แบทเฮาหน่อย โอ้ ทัวร์แบทเฮาหน่อย ทัวร์แบทเฮาหน่อย นี่อะไรครับ โอ้โห เฮ้ย นี่ ใช่แบทโมบิลไหมเนี่ย โอ้โห คันเก่าเลยนะเนี่ย สุดยอดไปเลย สวย นะครับ เราอยากเห็นคันใหม่เร็วๆมาก Asset อะไรครับ เมื่อกี้อ่านไม่ทันกดเข้ามาแล้ว แบทแมน โอ้ นี่ไง Deathstroke โอเคครับ แล้วก็มีแบทแมน Deathstroke โอเคครับ อ่า เยี่ยมไปเลย นะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะเกมนี้มันมากเลย การต่อสู้อะไรพวกเนี้ยนะครับ โอเคครับผม วันนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ก็อย่าลืมกด
If you're serious about getting to Jezebel Plaza in time to find Penguin's men, you'll want to leave soon.
ไลค์ กด Subscribe เอาเฟรด อย่าเพิ่งพูด ได้ไหมจะปิดรายการ ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม ช่วยให้เป็นกำลังใจของผมต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เกม Batman เอ่อ Batman แล้วก็ผมนะครับ คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย